สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปมาเกือบสองเดือนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถางหญ้าหน้าบ้าน เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ <laughs> ตามเลยค่ะอ่าตอนนี้นะคะสังเกตว่าที่หน้าบ้านของเราก็จะมีหญ้ารกมากเลยนะคะ นี่ค่ะที่ฉันปลูกต้นไม้อยู่แค่นี้เองนะคะที่บ้าน <laughs> มีจะมีหญ้าขึ้นนะคะ นะคะที่หน้าบ้านเราอ่า เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันเลย นี่น้องญาญ่าทำช่วยแม่หรือเปล่านะ อันนี้มีอุปกรณ์แล้วนะคะ เอ๊ะฉันอัดไปยังมีอุปกรณ์มีจอบกับเสียมแล้วนะว่างๆกันนะคะ วันนี้ไม่ได้ซ่อมรถนะคะ วันนี้เป็นคลิปทำความสะอาดกันนะคะ วันนี้ชุดที่ฉันไม่ค่อยพร้อมหรือว่าพร้อมไหมเนี่ยชุดอยู่บ้านรองเท้าแตะค่ะ เอาตามกันไปเลยว่าวันนี้จะ สำเร็จหรือเปล่านะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะช่วงนี้ค่ะ หญ้าขึ้นเต็มหน้าบ้านเลยญาญ่าช่วยแม่เร็ว เนี่ยถางหญ้าเร็วๆเก็บหญ้าช่วยแม่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาโซนนี้ออกก่อนนะคะ ชุดแม่บ้านมากเลยนะคะ ตอนนี้ เราเป็นแม่บ้านเราต้องขยันนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้สังเกตว่าเรามีไม้ด้วยค่ะ เราไปยืมไม้เข้ามานะคะ ยังไม่ได้ซื้อ <laughs> เสียงดังชัดเจนดีไหมคะ นี่ไงมาช่วยเก็บหญ้าสิ ตรงนี้ เอ้า ไม่รู้จักหรือ นี่
ในตะกร้า
ป้าโจมมาถ่ายให้หน่อยสิ มันไม่ตรงจุด ย่อลงนิดนึงค่ะ เออยาย่าเก่งมากลูก ย่าเห็นค่ะ ย่าเป็นคนถ่ายให้แม่ได้ไหมคะ ค่ะ โอ้โห ลูกสาวเก่งมากค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ อันนี้คือแม่ถางหญ้าอยู่นะคะ อันนั้นคือจอบค่ะ อันนั้นคือเสียมค่ะ เสียมก็คือ เสียม ตอนนี้เห็นภาพไหมคะ
เสียบไว้ทำอะไรวะ
เสียมก็เอาไว้ทำอย่างนี้ ตัดเข้าไปนะคะ ต้องใช้แรงนิดนึงนะอ้อไปโดนฟุตบาทค่ะ ระวังนะคะ ระวังเท้า โนโนโน ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ต้องทำอย่างนี้ลูก นี่นะคะ การใช้เสียมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่แซะเข้าไปค่ะ แล้วมันก็จะหลุดออกมานี่เห็นไหมคะ
อ๋อ
แซะแซะค่ะ เสียมในการแซะนะคะ อันนี้มันจะมีเหมือนพนักงานเทศบาลเขามาตัดประจำแต่เป็นเครื่องตัดหญ้ามันขึ้นเร็วมาก พอฝนตกปุ๊บมันก็ขึ้นอีกนะคะ อันนี้วันนี้เราเลยเขายังไม่มา วันนี้แม่จะทำการดึงรากถอนโคนเลยค่ะไม่ให้มันขึ้นอีกไง เอาไม่ห้ามกดอะไร ตอนนี้น้องอาย่าเก่งมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้หลุดออกมาแล้วนะคะ อึ๊บ ฮ่า โอ้โห ได้ไหมลูกญาญ่าได้ไหม ได้เก่งมากค่ะ ระวังเท้านะคะ อันนี้ต้องระวังเท้าแต่มันจะโดนเท้า เอ๊ะแม่ว่าแม่ใช้มือดึงซะหน่อยญาญ่ายืมเสียมหน่อยลูก ยืมเสียมมาแซะตรงนี้ โอ้ ได้เหงื่อนะคะได้เหงื่อ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือจอบระวังนะลูกมันจะโดนเท้าได้ง่ายๆ ใช่ ดึงกันนะคะ โอ้โหดึงยังไม่ออกเลยค่ะแน่นมาก
อ๋อมันทำไม
ระวังนะลูกนะ เออไหนดูสิ
ใช้จอบยังไงใช้จอบไม่เป็น
ใช้จอบไม่เป็น จอบมันจอบจอบมันจะใช้ยากหน่อยค่ะ
ใช้แต่เสียม
แม่ก็ไม่ค่อยถนัดค่ะต้องประจุมค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
แม่จะขุดแล้วมันก็จะ
ตอนนี้คือผ่านมาประมาณสามนาทีค่ะยังยังไม่ออกสักกองเลยค่ะออกแต่เฉพาะตัวข้างบนของมันของหญ้า ไปปลายต้นหญ้า ตรงนี้เหลืออีกหนึ่งกองนี่ยังไม่ออกเลยนะคะที่ทำมา จะสำเร็จไหม มันต้องนี่เริ่มได้แล้วนะคะญาญ่าระวังเท้านะลูก
ต้องแงแง
ต้องแง้ๆนิดนึง ของน้องญาญ่า เอามือดึงก็ได้นะต้นนั้นนะลูก ตอนนี้นะคะแม่เริ่มสำเร็จแล้วนะคะ นี่ ได้แล้วค่ะหนึ่งกองค่ะเขาเรียกอะไรอ่ะหนึ่งต้นหนึ่งต้นใหญ่ นี่ไอ้ต้นเล็กนี่ง่ายค่ะ น้องย่าได้ไหมคะลูก
ได้
ได้แต่ต้องระวังเท้า
มันต้องเบียดเบียดเอาเอาเข้าไปลึกๆแล้ว
ให้ลึกๆเหรอ ได้ไหม นี่แม่ได้ไปหนึ่งต้นแล้วนะคะ ได้ไปหนึ่งต้นแล้วเดี๋ยวต่อไปต้นที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถังขยะกันนะ เป็นยังไงบ้างลูก น้องย่ากำลังช่วยนะคะ ได้ไหมนี่ได้หนึ่งต้นแล้วนะถ้าเห็นต้นหญ้ากองอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อีกหนึ่งต้นค่ะ นี่อีกหนึ่ง
ไม่ออก
ได้ไหมคะเจ็บมือไหม ไม่ถางแล้วย่าบ๊ายบายเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องย่าเดี๋ยวแม่ทำเสร็จให้น้องย่ามารดน้ำต้นไม้แล้วกันเนาะ ไปเดี๋ยวแม่ลุยเองนะคะ ญาญ่าได้ครึ่งต้นค่ะยังไม่ถึงหนึ่งต้นเลย นะคะมืออ่อนมาก เอาไปแม่จัดการนะคะ ตรงนี้มันจะติดเหล็กของตัวฟุตบาทอยู่ดึงเอาแล้วกัน โอ้โหรากใหญ่มากนะคะ โอ้ ต้องใช้เสียมซะหน่อยนะคะ ใช้เสียมในการแซะออก เราจะใช้เสียมในการแซะรากตรงนี้ ว้ายมีกิ้งกือ เฮ้ย เฮ้ย กิ้งกือหรือตัวอะไร <laughs> ตกใจจริงนะไม่ได้หรอก โอ้โหออกยากมากค่ะ อึบ ใช้เสียมดันออกมาแล้วนะคะ โอ้โหลากยาวมาก ตัดหญ้า เออเมื่อกี้เพื่อนผ่านเลยเพื่อนถามว่าเฮ็ดย่าง ตัดหญ้าค่ะ ขยันมาก ขยันเฉพาะวันถ่ายวิดีโอ <laughs> ตอนนี้นะคะ โอ้นี่อันใหญ่มาก เราจะทำการ ถอนรากมันออกมาค่ะ โอ้โหตอนนี้ จัดการหญ้าไปสามกองแล้วนะคะ เดี๋ยวที่เหลือดูต่อเลยค่ะ แม้ใครว่างๆอยู่บ้านลองออกกำลังกายด้วยวิธีนี้นะคะ ได้เหงื่อมากเลยค่ะ ตอนนี้ผ่านไปเก้านาทีเกือบสิบนาทีแล้วนะคะ นี่มีตรงบนฟุตบาทด้วยนะคะ หน้าก่อนนะคะ ตอนนี้ผ่านไปสิบสี่นาทีนะคะ เหงื่อออกมากมาก โอ้โห ดูเหงื่อสิคะ อันนี้ยืมไมค์ประจุมนะคะ ได้ยินไหมคะ ชัดเจนเปลี่ยนค่ะ โอ้โห ตอนนี้ เรียบ ถอนรากถอนโคน นี้ก็จะมีต้นไม้อยู่ประมาณไม่กี่ต้นนะคะ แล้วก็จะมีหญ้าอ้ายมีกิ้งกือด้วยค่ะ ให้ย่ามาถ่ายกิ้งกือให้แม่หน่อยสิลูก ย่าอยู่ในบ้านละ นะคะมันก็จะมี มันจะมีหญ้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อยู่บนฟุตบาทเลย บนกระถางดอกไม้เลยนะคะเนี่ย โอ้ย ว้ายกิ้งมีไส้เดือนด้วย มีว้ายมีไส้เดือนด้วยค่ะ <laughs> ตัวใหญ่มากย่าๆมาดูไส้เดือน แต่ว่าไม่ได้เอากล้องมาจับนี่ไงไส้เดือนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เอากล้องมาจับเพราะว่าแม่ตั้งกล้องไว้ไกล นี่ไง นี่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  นี่นี่ไส้เดือน เห็นไหม
ไหน
นี่ไงตัวเนี่ยจอบชี้อยู่เนี่ย
เนี่ย ไหน
มันมุดลงไปย่าดูทันปะ เนี่ย ทันปะ
เออไงไส้เดือน
ไส้เดือนค่ะว้ายอยู่ตรงนี้ก็มี <laughs> อันนี้ตกใจของจริงนะไม่เล่น ว้ามีไส้เดือนด้วยนะคะ อยู่ไกลมากกล้องอยู่ไกลมากก็ย่าขยับกล้องเข้ามา ตอนนี้ดอกไม้ของเราอยู่หน้าบ้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามต้นนะฮะ อยู่แบบแห้งแล้งมาก
เอาวางลง
โอเคค่ะ ตอนนี้ต้นไม้ที่หน้าบ้านเราบนฟุตบาทมีอยู่ไม่กี่ต้น แต่ว่ามีหญ้าอยู่นี้ด้วยนะคะหญ้าเกิดบนฟุตบาทเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาออก เมื่อกี้เจอไส้เดือนไปสองตัว เจอกิ้งกือไปประมาณ สี่ห้าตัวนะคะ ตรงโคนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาไม้กวาดมากวาดทำความสะอาดแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้ไม้กวาดมาแล้วนะคะลุยเลยค่ะ อ่ากวาดออกไปเลย กำลังมองว่ากล้องถ่ายเห็นหรือเปล่านะคะ ตั้งกล้องไว้ก็ ตั้งไกลนิดนึง ปึ๊บ ตอนนี้เก็บเข้าที่แล้วนะคะ ว้าย สายไม่หลุด อ่าโอเค ตอนนี้ ตอนนี้บนฟุตบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บหญ้าด้านล่างกันนะคะ นี่ตอนนี้กองเบลอเทอเลย โอ้โหกองเบลอเลยนะคะ โอ้โหได้กองใหญ่มาก โอ้โหได้กองใหญ่จริงๆนะเนี่ยไม่คิดว่าจะทำได้เยอะขนาดนี้ ถอนหญ้าซะหน่อย อ้าวตอนนี้ถังขยะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บ หญ้าไปทิ้งที่ถังขยะ ฝั่งนู้นกันค่ะ ยึด ยัดลงไปเลยค่ะ อึ๊บ ไปแล้วหนึ่งถังนะคะ อ่ามีรถแต๊กๆผ่านด้วยอีแตนผ่านด้วย อ่า ดูสิคะว่ารอบว้ายกิ้งกือ น่ากลัวมากค่ะ ยังท้องกิ้งกืออยู่นะคะ นี่ถังที่สองค่ะ มีกิ้งกือด้วยนะคะเมื่อกี้ เขี่ยวกันค่ะ น่ากลัวมากค่ะกิ้งกือตัวใหญ่มากถ้ากล้องมาใกล้ๆจะซูมให้ดูนะคะนี่กล้องตั้งอยู่ไกลมากนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาถัง ที่ตักขยะมาตักต่อนะคะ นี่ เราได้ที่ตักขยะมาแล้วนะคะ ทดสอบทดสอบได้ยินเสียงไหม ยังมีไฟอยู่ เราจะ ตักให้เรียบไปเลย นี่เลยนะคะ เอาเท้าเขี่ยด้วยค่ะ ดิฉันใช้เท้าเขี่ยด้วยค่ะ เท้าเขี่ย ว้ายกิ้งกือ มีกิ้งกือตักกิ้งกือไปด้วยค่ะ แต่ว่าจะอยู่บนรอบหน้าเขากิ้งกือนะคะ กิ้งกือม้วนตัวอยู่ตรงนี้น่ากลัวที่สุด อยู่ไหนแล้วกิ้งกือ เห็นแล้วค่ะ เนี่ยถังที่สองค่ะ ลุย <laughs> เสร็จแล้วนะคะ นี่ถังที่สามค่ะ กวาดซะหน่อยกวาดซะหน่อย โอ้โหเรียบมากนะคะ โอ้มีกิ้งกือถังนี้ต้องมีกิ้งกือเลยกิ้งกืออยู่หนึ่งตัว เฮ้ย โอ้มีกิ้งกือเห็นแล้วนะคะเตะเข้าไปเลยค่ะเฮ้ย เฮ้ย กิ้งกือนะคะ เข้าไปในถังเลยค่ะ ที่ดินเยอะมาก รอบช่อง มีช่องในถังขยะเอาที่ตักโกยไปเลยค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้เหงื่อเลยค่ะเหมือนออกกำลังกายเลยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่สู้ๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย